รู้ก็ได้ว่าในบัดนี้พ่อปู่มินทราแห่งสารวินได้สงสุขพระราชสารตราพร้อมด้วยรูปถ่ายหลานสาวซึ่งมีนามวิทราวันพ่อปู่มินทราหวังเอาไว้ในภายภาคหน้าว่าจะยกหลานสาวทิราวันให้เป็นคู่แต่งงานกับเรามางสมาดังนั้นแล้วเราม,งมา,รางสมาจะถามความคิดเห็นกับมังชอบทหารคู่ใจกงเราไป็นคนแรกว่าเรามางสมาสมควรที่จะตอบรับสารพ่อปู่มินทรานด้หรือไม่ และทีราวนเหมาะกับข้าพเจ้ามา,าสมาได้เปล่าขอเดชะพระองค์ท่านมาสมาองค์พวะปู่บินทานั้นในอดีตเคยเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ท่างสิบสองปัญณาต้องยอมสยบเพราะความแต่งความกล้าขององค์พวะปู่บินทานั้นแต่หน้าตอนนี้จะมาขอสวามีพระก,กับพระองค์ท่านนี่อีกอย่างหนึง่งมอบล้านสาวที่เราว่าเป็นคู่แต่งงานด้วยมงชโชคมัน้นั่องทบทวด,ดูแล้ว มันน่าแปลแล้วพี่เจ้าค่ะเอาล่ะมาช็อตจะไม่ต้องชักแม่น้ำทั้งห้าตอบมาเลยเหมาะหรือว่าไม่เหมาะไม่เหมาะพี่เจ้าค่ะไม่เหมาะอยังไงหนึ่งอานไม่ดีเพื่อนอาจจะไปกรนลวงก็ได้มคาคุยกับใครแต่ต้องไม่ดีกรนดีกว่าพี่โจ้ค่ะช<อ>่บโอเคกม่อมก็เมยบอกแล้พี่นางว่ายังไงพระนองท่านแล้พี่นางไม่นยังไงโอ้เออเรดาวันน่ะสวยในต่างป็นยัค่ะ งามมากเลยมักสมาแ,แล้วทีลาวันเนี่ยเหมาะกับเข้าไปช่องมักสมาหรืเรรหอนะนะเปลนะนะ่าเหาานะมาะเนาะพี่เนอะเออเหมาะเนาะแต่ะาว่ามีความคิดเห็นของพี่เรตยาพี่ก็คิดว่าที่มังชอบพูดมาก็มีเหตุผลพี่ก็เห็นด้วยกับมังชอบพี่ก็คิดว่าไม่เหมาะจังไม่เหมาะเลยนะเหรอ,อ,หอใช่สิอะไรอะไรที่จะเป็นของน้องเนี่ย เหมาะสมไม่เหมือนของเองหรอกเหมาะจังเลยมึ้งยังกับไอ้ดอกแรกกับอีอ้วนเนี่ยของก็จะเต่นนิดเดียวดงมีเด่นี่เบลเส่เลยที่ราวาลกับคุณรามาชมมาได้ไหมเหมาะหรือไม่เหมาะหรือว you know. ่าไม่เหมาะจะตอบไปสิยังไม่ตอบไปหมอเลยไปตอบเลยค่ะไปหมอแต่โมท้ไปเนี่ยเขาอยู่แค่นี้จะเจอว่าจะตื่นพิธาบานเพื่อดี ตื่นไม่ได้ด้วยนนี้มแล้วนันจะไหนมัจ้าค่ะที่เรามันเหมาะามาสุมาเดไหมผงท่านส่งเสียงนะพระไทยมามากแล้วมึงจะทำเสียงหล่อแลทำไมคนนู้นก็ไม่เหมาะแต่คนนี้ก็ไม่เหมาะแต่กองฉันรู้ใจเป็นอย่างดีพูยจาดีไหนต่อพี่ชื่นใจหน่อยสิเหมาะหรือว่าไม่เหมาะไม่เหมาะ นี่น่าแอ๊ดเลยมึงเนี่ยแอ๊ดทำไม่ป okay. ูมาจะดีเลยท่านผู okay. ้น well, in. okay. ้ไปถ้วยเออพี่คะพี่ดาวันเหมาะหรือว่าไม่เหมาะกระโหลกฉันคิดว่าอ้าวขอประกาศเอยขอเราพี่และท่านเขอได้ยินมาบ่อยดีกระโหลกฉันคิดว่าเหมาะไม่พี่ค่ะเหมาะไม่เด็กเขาที่ไหนนอนนะปูเสียเลยใจกับเจทุกคน เป็นไรดีดวยค่ะวับเรับเลี้ยงเองด้วยไมถึงเก็บหายไม่ได้ยินเลยเออดาราประจำเมืองบางกรองพี่คะม่นี่สิแม้ไปนั่งสักไกลเลยต่มาลงมาเนี่ยจะมองไม่เห็นอยู่แล้วเชียวพี่คะขอถามอะไรหน่อยสิเไหมวที่ดาววันเนี่ยสวยหรือเปล่าวะขอเดชชอบฝ่าบาทพระฉายารักษ์ยังสวยงามขนาดนี้ แล้วถ <mile> ้าเกิดว่าเจอตัวจริงนี่จะสวยขนาดไหนกระหม่อมชั้นอุบัติกองมีความคิดเห็นว่าพระองค์ขั้นมาสุมากับองหญิงที่ราวันเนี่ยหมอกันอย่างก็กิ่งทองใบหยกเลยพะยเค่ะเออมันต้องอย่างนี้ใช่ไหมเหมาะสมพะ่ะอค่ะเข้าใจพูดแบบนี้แหละทิ้งจะเหมาะสมครับเป็นทหารพระเดามาสุมาตอบถูกใจรับไปเลยเจ็ดขั้นเรามมบยกับเจ้าเจ็ดขั้นขอพระไทยพี้ขา้าจไปเช้ามาก็ ตับตัวในเจ็ดขั้นเดี๋ยวี้แอะแอะแอะเป็นไงแว่ด็กันเด็กกันปากดีนี่เป็นสีแก่ปากพูด่อยเดียวเพ็บมาต้งเจ็ดขั้นเฮ้ยมึงสองคนผัวเมียมองหน้ากูไม่อะอะไรก็มองคนปากดีอ่ะไอ้น้องปากดีเป็นสีแก่ปากแต่มึงพูดมากที่ระวังปากจะมีสีในบางบาหาระวัง ใครจะไปหลอกท่านได้ล e ่ะกันนะน้าท่านเนี่ยกลมมันไข่เป๊ะเลยเนี่ยไข่ไป right. ไข่ไก่วะเอไม่ใช่ไข่กูเนี่ยแหละนั่งให้เฉยเพื่อตอบสนองให้ได้ทันใดเพื่อทำให้ดวงใจ ผ้ชค่ะั้านเดียวนวัขอกว่ามนไ่ดีเล้าค่ะเมก์รากาแตกขาดน้ำมึกกับไปทางใครทั้งนั้นเอาไอไหนไอ้ไหนทำไรเคล็เ็อะอย่างวะตาเขยมยิ้ไวอาจจะพูดท่าน